เราซูมแล้วจังหวะนี้ซูมแล้วโดดไหมซูมแล้วโดดไหมไม่โดดนะครับผมโอ้รอบนี้มันไม่โดดเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยวายเต็มแผงครับผมโอ้โหพร้อมกับกระต่ายทองนะครับผม super mega 2,000ครับดอกนี้ลั่นไปแล้ว
私の名前はチームです。
เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง @J นะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกม Fortune Rabbit หรือว่ากระต่ายของเรานั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะและกดกระดิ่งนะครับผมกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับวันนี้ก็ทุนมาที่200นะครับผมนะสำหรับกระต่ายของเรานะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือว่าลอกเลียนแบบนะครับผม มาครับเดี๋ยวเราก็มาดูมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าใน กระต่ายวันนี้จะเป็นยังไงจังหวะนี้ซูมเข้าไปโอ้โห ซูมอย่างเร็วนะครับผมนะมาเร็วจัดเลยนะครับผมนะโดดโคตรไว ทรงดีเลยนะครับผมนะ เอาดิ โดดโคตรไว โดดโคตรไวนะครับผมนะยังไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับหมุนไปกี่ทีเอง มันซูมแล้วก็โดดไปเลยนะครับผมนะ ของจริงเว้ยเฮ้ย ของจริงเว้ยเฮ้ย เอาให้สุดละ ม้วนเดียวจบได้ไหม ม้วนเดียวจบได้ไหม เปิ๊บเปิ๊บเห็นไหมมันก็โดดไปอย่างนั้นนะครับทุกคนนะดูมันเวลาได้มันก็เนี่ยก็ไม่แปลกหรอกครับนะเพราะว่านี้มันเป็นเวท2นะครับผมนะ ได้มาต้นเกมแบบนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมนะโอ้โหแต่ก้อนโตมาแล้วครับผมนะรางวัลเมกาอยู่ที่91นะครับผม ก็ถือว่าดีนะครับนะโอเคเลยครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเหรียญจากวันนี้คอมโบกับวายไปนะครับผม ยังไงเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเดี๋ยวเปิดเทอร์โบเข้าไปด้วยนะครับผมนะ โอ้ยทำไมมันนุ่งน่วงมันค้างๆยังไงวะมันแหลกเว้ย <laughs> มันแหลกนะครับผมนะมันนุ่มหน่วงค้างๆไงไม่รู้อันนี้ผมว่าไม่เกี่ยวกับเน็ตนะน่าจะเป็นที่เครื่องผมเล่นมากกว่านะครับผม เฮ้ยโดดอีกแล้วโอ้โหเอาเรื่องจัด <coughs> เจ็บคอ เดี๋ยว6หมุนสุดท้ายนะครับผมนะ โดดรอบที่2มาดูดีว่ามันจะเท่ารอบแรกไหมนะ ผมว่าเกลือ <laughs> เกลือแน่เลยทรงนี้ เกลือแน่ทรงนี้เปิ๊บเปิ๊บยังไง2หมุนสุดท้ายฮัลโหล ฮัลโหล2หมุนสุดท้ายมาหน่อยมาหน่อย เอาดิเท่าไหร่เปิ๊บเปิ๊บ31นะครับผมนะหมุนสุดท้ายยังไง นี่ เปิ๊บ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 โอ้โห49นะครับผมนะรวมเป็นรางวัลก้อนโตรางวัลไปเก่าที่71โอ้โหน้อยกว่ารอบที่แล้วนะครับผมนะ แต่ก็ถือว่าไม่เลวนะครับผมนะ ได้อยู่อุ้ยเราซูมอีกแล้วโอ้โหขยันซูมกันจริงๆแบบโดดลุน <laughs> คือโดดเนี่ยโดดไม่ว่าหรอกนะแต่ถ้าโดดแล้วต้องให้ได้ด้วยเข้าใจ <laughs> คือโดดมาแล้วก็ไม่ได้อะไรโอ้โหแต่มันก็ดีอะคือเราไม่ได้เสียนะมันก็ได้หมุนฟรีนะครับผม อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ อย่างน้อยมันก็ให้เราหมุนฟรีนะครับผม คือโดดดีอยู่ แต่โดดมาแล้วไม่ได้ไม่รู้ว่าจะโดดไปทำไม <laughs> ได้อยู่นะแต่มันได้น้อยไง ปึ๊บ เอ้ยอ๋อก็ยังอยู่เบส2ผมนึกว่าผมไล่เบสไปแล้วไม่ใช่หรอ ยังเนาะ39นะครับผมดอกนี้ได้เท่าไหร่50เป็นรางวัลรวมก็โตที่ซุปเปอร์เมกา101นะครับผมนะโอ้โหเยอะกว่า2รอบที่แล้วนะครับผม เอ้ยได้อยู่นะเดี๋ยวผมขอขยับ bet ก่อนเลยละกันนะครับผมเอาเป็น bet 10 20เลยเรียกกันนะ วัดไปเลยนะครับผมนะ bet 20นะครับผมนะ ก็คือถ้ามันจะได้ยังไงมันก็ต้องได้นะครับผมแต่ถ้ามันไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นะครับจังหวะนี้ซูมแล้ว bet 20แล้วนะ bet 20แล้วนะเพื่อน เอาดิถ้าโดดดีอย่างเงี้ยน้ำขึ้นให้รีบตักครับผม แต่การที่เพิ่มแบบ bet หนักๆแบบนี้คือผมไม่ค่อยจะแนะนำนะครับผมนะถ้าแบบใครมีแบบอันนี้ไม่งบไม่หนาพอนะครับหรือว่าดวงไม่ค่อยจะดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเน็ตเป็น ประมาณของเราไม่พออะไรกันก็ดูตามสถานการณ์ครับผมนะถ้าเล่นได้ก็ดีนะครับผม ก็ดีนะครับแต่ถ้าแบบเล่นแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียก็คือถ้าได้ก็ได้เยอะแต่ถ้าเสียก็ ถ้าหมดก็หมดเยอะนะ ก็คือเบสมันสูงไงแต่ถ้าได้ก็ได้เยอะ แต่ถ้าไม่ได้ก็หมดเยอะก็หมด <laughs> หมดเร็วด้วย มาครับเลิกภาพแล้วเข้าเรื่องต่อดีกว่าครับผมนะ โอ้โห หมายนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โห เมกา200เป็นไงล่ะ bet 20ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย900น่ะ bet 20อุ๊ย โอ้โห แล้วนอกเกมก็ได้ด้วยนะครับก้อนโต520นี่ไง เป็นไงล่ะ ถ้ามันได้นะ bet สูงมันก็ดีนะครับโอ้โห การ์ดทองเกือบเต็มแผงเนี่ย เหลือแค่ช่องเดียว อะไรครับเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห วาย4ตัวนะครับผมนะ อังเปาถุงหนึ่งแล้วก็โพนะครับผม เปิบยังไง มาหน่อย มาหน่อย bet 20แล้ว โอ้โห อะไรวะ เข้าฟรีไม้เดียวแล้วก็เงียบไปเลยนะครับผม เปิบ เปิบจังหวะนี้ ยังไง โพคอมโบกับอังเปาไป ยังไง ยังไงมาหน่อย เราซูมแล้วจังหวะนี้ ซูมแล้วโดดไหม ซูมแล้วโดดไหม ไม่โดดนะครับผม โอ้โห รอบนี้มันไม่โดด เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย วายเต็มแผงครับผม โอ้โห พร้อมกับกระต่ายทองนะครับผม ซุปเปอร์เมกา2,000ครับ ดอกนี้ลั่นไปแล้วครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบครับผมนะ เต็มคาราเบลครับผม โอ้โห ดูดิ กระต่ายทอง3ตัวนะครับผมนะ เหลือนั้นคือตัววายหมดเลยนะครับผมนะ โอ้โห เฮ้ย เอาว่ะ มาครับผม โดดไปแล้วรอบนี้ยังไง เมื่อกี้คือลั่นไป 2,000 เลยนะครับผมนะ คิดดูถ้าเรายังอยู่ bet 2มันน่าจะได้แค่200นะครับผมนะ แต่เนี้ยคือเราขึ้นไปที่ bet 20เราเล่น bet 20ไง มันก็เลยได้ 2,000 นะครับผม อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะครับ ก็คือผมเล่นอ่ะ ก็คือแบบผมมั่นใจนะครับผมนะ <laughs> คือความรู้สึกคนเล่นมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันแบบ มันมีโอกาสได้ไหม หรือว่ามันจะเกลือยังไงนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ผมเป็นนะครับผมนะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับผมนะ ขึ้น bet สูงๆแบบนี้คือผมไม่แนะนำนะครับผมนะ ถ้าแบบไม่มั่นใจนะครับผม แล้วก็งบไม่หนาพอ โอ้ย ได้เมกามาอีกแล้ว 760 ครับ ดอกนี้ ผมว่าผมพอดีกว่าไหม ยังไง เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมนะ ผมพอดีกว่านะครับ ตอนนี้กำไรมาเยอะแล้ว <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ Goodbye see you again ครับผม บ๊ายบาย จุกรู โคตรสุด